เข้าสู่ตอนที่ สอง เรื่องของความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ก็คืออันแรกเราก็มาดูผลคูณคาร์ทีเซียนและความสัมพันธ์ ก่อนที่จะไปดูผลคูณคาร์ทีเซียนและความสัมพันธ์ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการเขียนคู่ลำดับเป็นยังไง คู่ลำดับก็คือเราเขียนแทนด้วยอยู่ในเครื่องหมายวงเล็บ วงเล็บ A B โดยเราเรียก A ว่าสมาชิกตัวหน้าของคู่ลำดับ แล้ว B เราเรียกว่าสมาชิกตัวหลังของคู่ลำดับ สมมุติเรานิยามให้ว่า คู่ลำดับ เอ บี และคู่ลำดับ ซี ดี เป็นคู่ลำดับใดๆก็ตาม A คู่ลำดับ เอ บี จะเท่ากับคู่ลำดับ ซี ดี ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ C B เท่ากับ D นั่นหมายถึงว่าคู่ คู่ลำดับตัวหน้าของทั้งคู่ต้องเท่ากัน และคู่ลำดับตัวหลังของทั้งคู่ต้องเท่ากันด้วย โอเคนะคะ แล้วตอนนี้บทนิยามก็คือสมมติว่าเราให้ A และ B เป็นเซต ผลคูณคาร์ทีเซียนของ A และ B เราจะเขียนแทนด้วยว่า A คูณ B โอเคไหมคะ เราจะเขียนแทนด้วย A คูณ B โดยมีข้อแม้ว่าคู่ลำดับตัวหน้าจะอยู่ในเซต A และคู่ลำดับตัวหลังจะเป็นสมาชิกอยู่ในเซต B อันนี้เราเรียกผลคูณ คาร์ทีเซียนของ A และ B เราก็จะเขียนเป็น A คูณ B โดยเท่ากับอันนี้เป็นเซตแบบมีเงื่อนไขจำได้ไหมคะ ก็คือคู่ลำดับ เอ บี โดยที่ A เป็นสมาชิกอยู่ใน A และ B เป็นสมาชิกอยู่ในเซต B ดูตัวอย่างอย่างตรงนี้ก็คือสมมุติเราให้ A เป็น หนึ่ง สอง สาม และ B ให้เป็น เอ บี แล้วเราเขียนเซตเอ่อเขียนเซต A คูณ B B คูณ A A คูณ A และ B คูณ B แบบแจกแจงสมาชิก โอเค เรามาดูอันแรก A คูณ B เห็นไหมคะคู่ลำดับตัวแรกจะอยู่ในเซต A และคู่ลำดับตัวที่สองจะอยู่ในเซต B ถ้าเราเขียนแจกแจงก็จะได้ดังที่เราเห็นนี้ก็คือ หนึ่ง เอ หนึ่ง บี สอง เอ สอง บี สาม เอ สาม บี แล้วก็ B คูณ A ก็สับก็หมายความว่าคู่ลำดับตัวแรกอยู่ในเซต B คู่ลำดับตัวที่สองตัวหลังอยู่ในเซต A ส่วน A คูณ A หมายความว่าคู่ลำดับตัวหน้าและตัวหลังอยู่ในเซต A ทั้งคู่ และสุดท้าย B คูณ B ก็หมายความว่าคู่ลำดับตัวหน้าและคู่ลำดับตัวหลังอยู่ในเซต B โอเคนะคะ ต่อมาความสัมพันธ์นิยามต่อมาก็คือ เมื่อเราให้ A และ B เป็นเซตใดๆก็ตาม และให้ R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ก็ต่อเมื่อ R เป็น subset อยู่ในอ่าเป็นสมาชิกอยู่ใน A A cross B หรือ R เท่ากับ เอ บี สำหรับบาง A อยู่ใน A และสำหรับบาง B ที่อยู่ใน B หมายความว่าไงเอ่ย หมายความว่า ความสัมพันธ์จาก A ไป B ก็หมายความว่าสมาชิกตัวหน้าอยู่ในเซต A เป็นสมาชิกอยู่ในเซต A และสมาชิกตัวหลังเป็นสมาชิกอยู่ในเซต B อย่างเงี้ยเราเรียกความสัมพันธ์ R โดยสมมุติว่าเรากำหนดให้ A เป็น หนึ่ง สอง สาม B เป็น เอ บี โดยที่ อาร์ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ เป็นเซตของคู่ลำดับถูกไหมคะแล้วก็ อาร์ สอง เป็นเซตของคู่ลำดับ สอง บี สาม บี เราจะเห็นว่า อาร์ หนึ่ง และ อาร์ สอง เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B นั่นหมายความว่าคู่ลำดับตัวแรกอยู่ในเซต A และคู่ลำดับตัวที่สอง หรือตัวหลังเนี่ยอยู่ในเซต B อย่างเงี้ยเราเรียกความสัมพันธ์จาก A ไป B โอเคนะต่อมาสิ่งที่เราต้องเอ่อต้องเข้าใจก็คือเรื่องของโดเมนและ range ของความสัมพันธ์ อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันมันมีคู่ลำดับตัวหน้ากับคู่ลำดับตัวหลัง คู่ลำดับตัวหน้าเราเรียกว่าโดเมน คู่ลำดับตัวหลังเราเรียกว่า range โอเคนะคะ สมมุติว่าเราให้ A เป็นเซต เอ บี เป็นเซตของ หนึ่ง สอง สาม และให้ B เป็นเซตของ เอ บี และความสัมพันธ์ อาร์ หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่า หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ สอง บี สาม บี ถ้าอย่างนี้เนี่ยโดเมนของ อาร์ หนึ่ง ก็คืออะไรเอ่ย หนึ่ง สอง สาม ถูกไหมคะ ในระหว่าง range ของ อาร์ หนึ่ง ก็คือคู่ลำดับตัวหลังก็ซึ่งมีแค่ตัว A ตัวเดียว ต่อมาโดเมนของ อาร์ สอง ถ้าเราดูตรงนี้ อาร์ สอง ก็มีแค่คู่ลำดับตัวหน้าก็จะเป็น สอง สาม คู่ลำดับตัวหลัง ซึ่งมันก็คือเป็นค่า range ค่า range ของ อาร์ สอง ก็มีค่าเท่ากับเซต B อันนี้ก็เหมือนกันก็คือการหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์แบบโดยการเขียนแบบมีเงื่อนไข แต่เนี้ยพอเขียนแบบมีเงื่อนไขเงี้ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรารู้ว่าคู่ลำดับ R เอ่อความสัมพันธ์ R เนี่ยคู่เอ่อโดเมนอยู่ใน A ใช่ไหมคะแล้ว range อยู่ใน B เราก็มาทำตามเงื่อนไขออกมาเพื่อเขียนเป็นแจกแจงสมาชิกก่อนพอแจกแจงสมาชิกได้ปุ๊บเราก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สอง สี่ แล้วก็คู่ลำดับ สาม หก เราก็จะได้โดเมนเป็นตัวหน้าก็คือ หนึ่ง สอง สาม ในระหว่างที่ range ก็จะเป็น สอง สี่ หก ตอนนี้พอมาดูเรื่องของความสัมพันธ์ เมื่อกี้มีความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์จาก A ไป B ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็จะมีความสัมพันธ์ผกผันเหมือนกัน ความสัมพันธ์ผกผันเนี่ยของ R เราจะเขียนด้วยเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือเป็น R ยกกำลังลบหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นความสัมพันธ์อันแรก R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B ใช่ไหมคะ แต่ R ยกกำลังลบหนึ่งจะเป็นความสัมพันธ์แบบผกผันก็คือเมื่อกี้จาก A ไป B อันนี้ก็จะเปลี่ยนกลับกลายเป็น B ไป A โอเค เราสามารถเขียนได้ว่าเขียนไปในเงื่อนไขก็คือ r ยกกำลังลบหนึ่งเท่ากับ เซตของคู่อันดับ yx โดยที่ xy เป็นสมาชิกอยู่ใน R เรามาดูความสัมพันธ์ผกผัน อย่างเช่นอันนี้ความสัมพันธ์ผกผันใช่ไหมคะ ตอนแรกเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง สี่ สาม หก สี่ แปด อย่างที่เราบอกกันก็คือกับหน้ากับสมาชิกตัวหน้ากับสมาชิกตัวหลังใน R ก็จะเป็นความสัมพันธ์ผกผันของของ R ก็คือเขียนเอานะเอาคู่หน้าคู่หลังสลับกันนะคะ มันก็จะกลายเป็น R inverse โอเค ตรงนี้ทั้งก็คือเป็นเนื้อหาทั้งหมดของเซตในหน่วยนี้ค่ะ เรื่องเซตและความสัมพันธ์ ซึ่งนักศึกษาจะสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้จากเอกสารการสอนของชุดวิชา แล้วก็ในนั้นก็จะมีกิจกรรมเพื่อให้นักศึกษาสามารถหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ มีรายละเอียดมากกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ